ถ้าคลิปเสียงในวิดีโอมันเป็นเสียงอูอีหรือฟังไม่ค่อยรู้เรื่องผมขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากไม่ตรวจสอบการตั้งค่าของไมค์ให้ดีแล้วก็ตัวไมค์เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เสียงในคลิปวิดีโออาจจะอูอีอูอีอูอีฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง จึง กราบเรียนให้ทราบเป็นทั่วกันนะสวัสดีครับอยู่กับผมเชฟช่องเจกระดำนะครับวันนี้อยู่ในเกม Naruto Shinobi Collection อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในตู้ที่เพิ่งเข้ามาตอนบ่าย 2วันนี้ครับ ก็คือตู้ ชิโนบิ อิมากิคิซึนะนะครับ ผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ แต่ว่าเป็นนาโตะกับนินาตาภาค The Last นะ The Last Ninja ตัว art fan art ของการ์ดก็สวยมากครับดู อ๋อ ไม่ใช่ตัว7ดาวแก้วตัวน่าสะสมพวกคุณ fan art การ์ดอีกโอ้โห สวย skill หลักๆก็2 skill นะครับ ส่วนอันนี้เป็น skill ถ้าไม่ตายตอนถ้าเกิดเราเก็บครบ10 turn หรืออะไรนะ อ่าฮะไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ ลีเดอร์ ก็มาดู skill ตัวละครก่อนนะเป็นยังไง เนี่ยตาแอนนาโตนะภาค The Last ภาคที่กำลังจะของแต่งงานเลย โอ้ skill ใหญ่เหรอ โอ้โหต้องแต่งงานแล้วด้วย โอ้โห เมื่อเราจะปลูกองค์จักรเยอะจังวะ ปล่อยให้2อันนี้เนี่ย skill ใหญ่เหรอไม่มี skill เล็กอย่างเนี้ย ก็อันนี้อยู่กับ ID ที่เป็นในแสงอุตสาหล้วนนะครับ เพราะว่าเพชรมันมีพอดี ถ้าไม่ติดว่าเมื่อคืนติดส่งในตู้นี้ไปนะเอาหายไปเว้ยตู้ก่อนนั้นที่ผมบอกว่าดีผมส่งไปรอบนึงไม่งั้นผมก็มี200เพชรแล้วเนี่ย ช่างเถอะ ก็ได้3 ulti เดี๋ยวส่งวันนี้ไล่ดวงก่อนนะ ความเกลือความซวยจะไปกับตู้นี้ก่อนนะ ไล่ๆไปเลยตู้เนี้ยไม่ต้องไปหวัง เฮ้ยโอ้ ไล่ดวงหรือเรียกดวงวะ นี่อยากได้อยู่ไอ้ ดีแอนไกลเนี่ยได้มาเฉย เชี่ย สรุปนี้ไล่ดวงหรือว่าเรียกดวงวะเนี่ย ไอ้นี้ตัวตอนยูตีใหม่จำได้เล่นทันอยู่ หายแล้วได้ แป๊บนึงนะผมดูก่อน กลัวตัวละครมันเต็ม ตัว โอ้ยไม่เต็มไม่เต็มได้3ครั้งก็จัดไปครับนี้เฮ้ย อ๋อมันมีมันใหม่อีกด้วยแลกไปอีกเราๆเกือบ200เพชรครับอ๋อติดแรกไปเลยเฮ้ย นะผมเทียตัดโอ้ดูให้ดู อ้าวกบพี่โชมกบเข้ามา ดูให้ดู rate นะครับ rate รวมๆที่ผมตั้งใจจะเอา ID แสงอุตสาสุ่มอันนี้ด้วยเพราะว่ามันมีตัวแสงอุตสาใน rate เยอะโห ดูอย่างเก้าเลยอย่างเก้าแมว ใช่ปะ ใช่ เดี๋ยวไปเลย ไม่ใช่ เฮ้ยที่มาบอกเมื่อกี้ตัวเดียวมันก็ไม่ถูกต้องนะ โอ้ สุดท้าย เฮ้ย บ้านะ โอ้โหตู้ ก็แย่แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวพวกนี้จะเหลน่ากลัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวที่สองเดี๋ยวที่สองเลย ที่สอง ที่เจ็ดเนี่ยผมอยากได้พวกไอ้ตัวนี้มาเสริมใน ID แต่ภาษาด้วยเพราะว่ามันมีตัวแต่ภาษาใหม่ๆเยอะ มีคาโซรินะเอ้ยเพลงนี้ก็อยากได้โอ้โหคาโซริก็มี ก็คือต่อให้ ID เนี้ยไม่ได้ไอ้ตัวใหม่อย่างนะโอ้ที่หน้าตาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหลักๆมันเป็น ID แต่ภาษานะแต่เพชรมันเยอะเลยอยากเอา ID ที่กลุ่มก่อน เดี๋ยวได้แต่ภาษาตัวใหม่มาเพิ่มทุกตัว ผมเมื่อกี้ไม่ช่วยอะไรเลยนะไอ้กบมาตัวเดียวเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ด้วย โอ้ลืมตัวไหนวะ เก่ามันไม่เก่ง จำไม่ได้มันอะไรวะ โอ้เดี๋ยวนะ โหเรตติ้งก็ไม่ถูกต้องนะเว้ย โอ้โห ตัวนี้เรทเอาเรื่องเนี้ย ลิงอะไรเนี่ย โอ้โหลิงตัวเก่าอะไรเงี้ย เรท3แล้วอะ ได้ไหมเนี่ย 0.8 0.8 คือ3ตัว4ตัวบนเอาหมดเลยเอเท่ากัน ไป โอ้ยถ้าชิงเปลี่ยน ก็หวังได้แต่หวังยากนะ โอ้ยไม่ใช่ใบที่สองด้วย สามก็ไม่ใช่ สี่ระยะ โอ้ อะไรวะเนี่ยไอ้นายโกะลังกีมาบ่อยวะ โอ้โหสามก็ไม่ได้มาตัวนึงไม่ใช่แล้วตู้นะไม่ใช่แล้ว เดินใหม่แล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวรู้นะ เดินใหม่เราก็แลกไอ้พวกนี้ได้ใหม่ ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวที่แนะนำในตอนแนะนำในเริ่มเล่นเกมแล้วว่าอันนี้ผมจะเล่นทุกเดือนยังไงก็ได้เพชรสุ่มเรื่อยๆอยู่เนี่ย ต้นเดือนยังไงก็ได้เพชรสุ่มแน่ๆอ่ะ ดีเพชรต่ำๆ ขอบอกว่า 19ที่สุ่มเลย3รอบ ได้อันนี้8เคสเลย ก็มาตีสุดท้ายของตู้นี้นะ มาตีที่4การหวังแต่ภาษาผม 3 8โอ้โห8เออ ดีแต่ละก็ได้ เดก็ดี สุ่มนี่ไม่ได้หวังตัวหน้าตู้เลยนะหวังตัวข้างตู้เลย ไม่ได้ที่เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนมันไม่ได้มีกบอ่ะมันหวังยากอ่ะ เอาไม่ใช่ตัวที่3 2ไม่ใช่3ไม่ใช่4ก็ไม่ใช่ หวังได้มั้ยเนี่ย5ไว้เมื่อไหร่เนี่ย ช่างแม่งได้ตัวเดียวก็บ้าง ตัวสุดท้ายเลย จะมาตู้นะโตก็ไม่ได้เนาะ โอ้ เอาแล้วครับเลยตู้ใหม่ทำผิดแล้วเอาเรื่องละ ก็ สรุปง่ายๆนะว่า คดีต่างๆไม่ได้ตัวอะไรมาเพิ่มเลย นับแค่ตัวพิเศษนะไอตัวธรรมดานาโตะ ตัวอะไรเก่าๆไม่นับนะ มันสุ่มตู้ไหนหรือซองอีเวนต์ไหนมันก็ได้มีโอกาสได้หมดไอ้ที่กี่ระยะอะไร ไม่นับนะผมไม่นับ แม่ง โอ้ไม่ได้อะไรไปชี้เป็นอันเลย ก็ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไอดีนี้ก็ มาแค่นี้แหละ ครับความเกลือของเขา ได้แค่อันเนี้ย ว่าไม่น่าสุ่มนี้ก่อนเลยดึงดวงมาแน่เลยวะเนี่ย7 ดาวมากับลีไกเนี่ย ก็จะทำตัวอย่างครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ
Switch up my cup, I got any pain.